สวัสดีครับ Who W H O Who มีความหมายว่าใครในภาษาอังกฤษ ช่วงนี้เรากำลังดูวิธีใช้วิธีตั้งคำถามโดยใช้คำว่า who ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพียงแต่จำว่า who ตามด้วยกริยา อย่างเช่นเมื่อถามว่าใครทำอะไร เมื่อจะถามว่าใครเปิดประตู ใครเซ็นเอกสาร ใครรับประทานเค้กชิ้นสุดท้ายจะพูดว่าอย่างไร ถ้าถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต อย่าลืมใช้อดีตกาลครับ เช่น ใครเปิดประตู Who opened the door? อีกครั้งหนึ่งครับ Who opened the door? ส่วนใครเซ็นเอกสาร ให้พูดว่า Who signed the documents? อีกครั้งหนึ่งครับ Who signed the documents? และใครรับประทานเค้กชิ้นสุดท้ายก็ใช้ Who ate the last piece of cake? Who ate the last piece of cake? ผมขอให้ท่านผู้ฟังลองใช้โครงสร้างประโยคเหล่านี้ และระวังเรื่องการใช้อดีตกาลก็ยิ่งดีครับ ผมจะประทับใจคุณอย่างมาก